ตอนนี้นะครับฝุ่นหนักมากครับ เครื่องฟอกอากาศต้องเข้าแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาแนะนำเครื่องฟอกอากาศของ แอล จี นะครับซึ่งสามารถที่จะฟอกอากาศได้ในห้องขนาด หกสิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ จ่ายแค่หลักร้อยต่อเดือนเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลนะครับ ทุกๆ สิบสอง เดือนนะฮะก็คือจะมีพวกไส้กรองต่างๆให้ แล้วก็อันนี้ครับรองรับการกรอง เฮปา สิบสาม ด้วยนะฮะตัวนี้สามารถที่จะรองรับทั้ง พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ สองจุดห้า แล้วก็ พี เอ็ม สิบ เลยนะฮะก็คือสามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านแอป แอล จี ThinQ ได้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับสามารถฟอกอากาศได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ จะเป็น แอล จี QualiCare นะครับ ก็คือตัวนี้ครับมันจะมีตัวนี้ตัวเล็กใช่ไหมฮะแล้วจะมีตัวใหญ่นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้มันก็คือสามารถที่จะอ่าหมุนเวียนนะครับ เรื่องของการฟอกอากาศเนี่ยได้ดีเลยครับ อันนี้ก็แนะนำถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่ากำกำจัดพวกแบคทีเรียนะครับ เรื่องกลิ่นต่างๆนะครับ คือ cover ทั้งหมดเลยครับ แอล จี QualiCare จาก แอล จี Subscribe ครับ หลักร้อยต่อเดือนเท่านั้นเอง มีช่างบริการนะครับ ประกันยาวๆ ห้า ปีครับ